หวัดดีค่ะ มาอีกแล้วจ้ะ
สวัสดีครับหนุ่มหน้ามนคนหน้าดำครับพี่น้อง
เออแม่เฒ่ากับลูกเขยคือเก่าหั่นล่ะจ้ะ
ครับสวัสดียามเช้าครับ
<laughs>
มื้อนี้ได้เมนูมาฝากพี่ฝากน้องอีกคือเก่าเนาะครับเนาะเป็นเมนูดิบๆเนาะแม่มื้อนี้
จ้ะ
<laughs> มื้อนี้
มีก้อยตั่วมื้อนี้
ครับโอ้สองเมนูจัดให้พี่น้องเลยครับมื้อนี้แซ่บๆนำกันครับ
จ้ะ
อันนี้บักพร้าวเนาะแม่เนาะ
นี่ เออบักพร้าวน่ะเอิกมัน
นี่บักพร้าวครับนี่ นี่นี่
อันนี้ก็ก้อย
ครับตับก็มี
ก็สิกินจ้ะ กินข้าวไปนำแหน่ก็กินจุๆไปนำ
ครับมาเด้อพี่น้องสุผู้สุคนครับ กินข้าวนำกันยามมื้อเช้าจุๆครับพี่น้อง <laughs> จุขมๆครับพี่ข้าวเหนียวเฮาฮ้อนๆเลยผักหลายอย่างนี่เนาะครับเนาะแม่พี่
มาจ้ะมา แซ่บแซ่บ
มะระขี้นกครับพี่น้องอ่อนๆมะเขือก็มีเนี่ยมะแตงผักหอมโอ้หลายอย่างมาเลยครับแซ่บๆนำกันครับตับหุ่นจุขมๆครับทั้งหวาน
<laughs>
หวานตับ
ตับหวาน
เจียวเพียก็สุดยอดเลยนัวดีขมอำลำเพียครับอีกเมนูหนึ่งครับเนี่ยก้อย
เส้นพี่เส้นน้องแล้วจ้ะเด้อกินข้าวนำกัน
ขมบ่พอครับผมใช้เติมเลยก้อยนัวดีครับพี่น้องมื้อนี้อากาศร้อนแต่เช้าเลยครับเบิ่งแดดรถทั้งหลังบ้าน
แซ่บคัก
โอ้แซ่บแซ่บทุกอย่างเลย
<laughs> ก้อย
ครับ หมกเผา เดี๋ยวครับ เดี๋ยว เดี๋ยวจะหม่ำซุเบิ้งพี่น้อง อืม อืม มันหวาน หนำพุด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 ดี
จ้ะตับ ตับหวานเพิ่นว่าตับหวาน <laughs>
หวานดี มีแต่แนวแซ่บๆเนาะแม่มัน
จ้ะ
มื้อนี้ได้เมนูยามเช้านี่ครับ
รสเด็ดมื้อนี้รสเด็ด
อืม แซ่บ แจ่วเพียก็แซ่บ ขมดีขมอำลำดีแท้ๆ อืม อืม นี่ติดเนื้อนำ ภาษาไทยเพิ่นเอิ้นหยังไงนอนแม่
บักพร้าวแล้ว
บักพร้าว
จ้ะ
แม่นบ่
บักเอิกมัน
บ่แม่นเสือร้องไห้บ่
พร้าว
<laughs> เพิ่นว่าเสือร้องไห้ครับพี่น้อง อืม บ้านเราเอิ้นบักพร้าว
ค่ะ ยามไปขาเขาเจ้าสิปาดกินก่อน <laughs>
แนวแซ่บเนาะ
อืม ขาลงแล้วก็ปาดยำๆๆๆ <laughs> แซ่บคักพี่น้องเอ้ย
สุดยอดเลย มื้อนี้มีทั้งจุทั้งก้อยเลยครับพี่น้อง <laughs> สุดยอด
แซ่บคัก
อืม
<laughs> อืม
ครับเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้อง
นี่จ้ะ
ผู้ใด
ตับหวาน
ผู้ใดมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจเนาะครับเนาะ
ๆจ้ะ ฝากในได้จ้ะเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ก็ได้
เป็นเมนูเนาะครับแม่เฒ่ามากๆนี่เลยครับ จุจุ <laughs> จุขมๆ ก็ได้ได้ไปหาเนาะแม่
มาลูกตาเช้าไปหามาแล้ว
อืม สวยๆมากเนื้อบ่งามเนาะแม่
จ้ะ
ครับเนื้อเนื้อมันจะเหลือเลือดขึ้นแล้ว
หากินหาอยากพี่น้อง
อื้ออยากแซ่บเลยอืมได้การอยู่เนาะแม่เนาะมื้อนี้
จ้ะ
เมนูมื้อนี้ครับ ครับผู้ใดชื่นชอบอย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์กดแชร์ครับพี่น้อง อย่าลืมกดติดตามครับ
กดกระดิ่งให้นำแหน่
เป็นกำ <laughs> ครับเป็นน้ำเป็นกำลังใจให้หนุ่มหน้ามนคนหน้าดำกับ
<laughs> แม่เฒ่าจ้ะแม่เฒ่า
แม่เฒ่า ครับ ครับคลิปนี้ก็ขอลาแค่ส่ำนี้แหละครับพี่น้องคลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่เด้อพี่น้อง สวัสดีครับ